ราคา 339,000 บาท ลูกค้าขาจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,500 บาท ผ่อนได้นานสุด 84 เดือน แถมประกันชั้น 2 บวกด้วยอีก 1 ปี สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เต่ามาพร้อมกับรถตู้นะคะ รถตู้เย็นนะอ่ะใครกำลังมองหารถตู้เย็นราคาถูกจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถน้อยๆ ผ่อนสบายๆนะคะ เอาคันแรกก่อนดีกว่าน้องนุ Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้ Vigo Champ ปี 2014 นะคะ คันนี้จะเป็นตู้แห้งรักษาอุณหภูมิ ใครที่จะเอาไปขนเภสัชขนยาขนอุปกรณ์การแพทย์ขนของที่ สามารถ รักษาอุณหภูมิความเย็นได้ ติดลบไม่ถึง 5 นะ แต่ว่ามีแอร์ข้างใน มีแอร์ข้างในเห็นหัวตรงนี้ไหม อันนี้หัวครอบคอมแอร์ ตัวนี้จะมีแอร์รักษาอุณหภูมินะคะ ไม่ใช่แค่แช่ ของที่เป็นของชื้น แต่คุณสามารถเอาไปวิ่งน้ำแข็งได้ คุณสามารถไปแช่ ขนมปังนะคะ ขนมปังก็แช่ได้นะคะ ราคา 339,000 บาท ลูกค้าขาจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,500 บาท ผ่อนได้นานสุด 84 เดือน แถมประกันชั้น 2 บวกด้วยอีก 1 ปี เอารถไปวิ่งเกี่ยวกับขนของนะ ขนของหรือว่า CP ที่มันเป็นของที่รักษาอุณหภูมิไม่ร้อนนะคะ ตัวนี้ความสูงของตู้อยู่ที่1.80 เมตร ความสูงของตู้อยู่ที่1.80 เมตรวัดจากยืนพื้นนะคะ ลูกค้า คันนี้กระบะ Toyota Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เครื่อง 2.5 เป็นเครื่องตัว VN Turbo แล้วก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่ VN Turbo เครื่อง 2.5 กำลังขับเคลื่อนดีมากๆนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยเพราะเป็นเครื่อง D4D นะคะ เครื่อง D4D Common Rail กำลังดีนะคะ แถมยังได้เป็นตัว VN Turbo ด้วยนะ ฉะนั้นตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงไม่อืดแน่นอนนะคะ ไม่อืดแน่นอนกำลังดีขับต่างจังหวัดได้ดี แล้วก็ประหยัดน้ำมัน คันนี้นะคะ สีจะเป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงินนะ ซูมไปเลยน้องนุนะคะ สีบรอนซ์เงินรถสวยมากนะคะ หัวก็สวยตูดก็สวยนะคะ หลังคาสวยนะคะ ตู้ cargo box อย่างหนาอย่างทนอย่างดี อุปกรณ์ของตู้เป็นอุปกรณ์ safety อย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างๆนะคะ ที่เขาอัดด้วยนี่เห็นไหมเหล็กแข็งหนานะคะ ตัวนี้ เป็นเหมือนตัวยึดนะคะ ยึดไม่ให้เวลาเราขับนะคะ เวลาเราขับไม่ส่ายไม่ร่อนนะคะกำลังดีแล้วก็ตัวตู้เนี้ยเป็นตู้ระบบ safety นะ ฉะนั้น เอาไปได้เลยไม่รั่วไม่ซึมนะคะนี่เห็นไหมบอกแล้วว่ารถเอาไปขนยาได้เลยนะคะ ขนยาขนเภสัชขนของได้นะคะความชื้นรักษาอุณหภูมิได้นี่ พัดลมตัวใหญ่เลยนะพัดลมตัวใหญ่แถมมีคอมแอร์อยู่ข้างหน้าด้วยนะปรับได้นะปรับความเย็นได้เป็นกระบะพื้นเรียบน่าใช้มากตัวนี้ ลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะไม่ต้องไปใส่เพิ่มคอมเพิ่มตู้เพิ่มแอร์เพิ่มความเย็นหรือใครจะเอาไปขนของแล้วไม่ต้องใช้ความเย็นก็ได้ความหนาของตู้แข็งแรงมากแข็งแรงมากฉะนั้น ไม่ต้องห่วงเลยว่าขับไปแล้วเนี่ยมันจะมีรั่วจะซึมไหมจะโคลงไหมไม่มีนะคะแล้วก็รถตู้ cargo box นะคะสิ่งสำคัญนะคะเวลาเราขับ เวลากลางคืนนะจะต้องมีไฟท้ายนะคะไฟทับทิมนะคะไม่ว่าจะเป็นข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะไฟทับทิมมีรอบนะคะนี่ข้างล่างไฟเบรกนะคะให้เห็นชัดเจนเนาะเพราะว่าคนขับอาจจะไม่ได้มองข้างหลังนะคะคนขับก็จะมองแค่กระจกหลังเท่านั้นฉะนั้นคนที่วิ่งอยู่ข้างหลังนะคะก็จะเห็นเลยว่าคันนี้ไฟเบรกไฟท้ายไฟครบนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะตัวนี้บันไดนะคะไว้สำหรับขึ้นลงแข็งแรงทนทานด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วเอาไปวิ่งขนของหนักได้เลย2ตัน3ตันวิ่งได้หมดภายในเป็นกระจกไฟฟ้า central lock นะคะตัวนี้แอร์แบ็กคู่นะแล้วก็มาด้วยจอนะคะนี่จอตัวเดียวกันเลยตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้ายนะคะก่อนเปลี่ยนโฉมจอจะเป็นแบบนี้นี่เขาเรียกว่า minor change นะคะคันนี้นะคะเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาขับง่ายรถสภาพสวยมากภายในเห็นไหมหัวเดียวเราไม่ต้องดูเยอะเพราะว่ามันมีแค่นิดเดียว ออปชั่นจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างเยอะตัวนี้คือ ตัวท็อป ออปชั่นเต็มกระจกไฟฟ้า central lock แอร์แบ็กคู่นั่นแหละคือตัวท็อปตัว VN นะคะแล้วรถทุกคันที่กฤษฎากู๊ดคาร์เราคัดสภาพมาหมดนะต้องไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะและที่สำคัญในด้านเอกสารเราต้องชัดเจนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถหนีภาษีไหมก็ถ้ารถเอกสารไม่สมบูรณ์เราจะไม่นำเข้ามานะคะเพราะว่าเวลาเราซื้อรถเนี่ยเราดูยากกว่าคุณอีกเราเช็คแต่ละคันรถแต่ละคันที่เข้ามาโชว์รูมนะ1มีอุบัติเหตุไหม2รถน้ำท่วมไหม3รถหนีคดีความมาไหมติดอายัดไหมผัวขายเมียไม่ขายไหมสุดท้ายไปฟ้องร้องกันมีไหมไม่มีนะคะที่นี่รับประกันให้หมดทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวถังรถบอดี้รถและแม้แต่เรื่องของเอกสารนะมาอีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo Champ เครื่อง 2.5 ดีเซล ตัวนี้จะเป็นตู้แช่ อันนี้เปิดออกมาความเย็นนะคะ บอกเลยว่า ไอระเหยออกมาเลยเย็นมากนะคะ ฉะนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับลูกค้า ที่ไปขน CP ก็ได้ วิ่งอะไรก็ได้ที่ใช้อุณหภูมิติดลบประมาณ 5 องศาได้ คันนี้ราคา 319,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,000 ต้นๆ ผ่อนได้นานสุด 72 เดือน จะเอาไปขนอะไรก็ไปขนนะคะ ความสูงของตู้อยู่ที่1.60 เมตรความเย็นของตู้เย็นเหมือนขั้วโลกเหนือเลยนะคะน้องนุซูมเข้าไปเห็นไหมอัดโฟมมาหนามากนะคะ ดูความหนาได้จากตู้นะ อัดโฟมมาหนามาก อันนี้เผลอๆความเย็นติดลบได้เกิน 5 องศาด้วยซ้ำมาพร้อมกับนี่เลยเห็นไหมคะกันชนเป็นทั้งกันชนเป็นทั้งบันไดนะคะ ใครจะมาชนตัวนี้นะคะ ไม่ถึงตัวรถแน่นอนนะคะ ชนรถคุณก็ยุบนะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กแข็งแรงมาก สามารถเหยียบขึ้นลงได้ มันเป็นตู้ต่อที่มันเป็นตู้สำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นตัวนี้ถ้ามันชนหนักๆมานะคะ มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ มันต้องเป็นไปตามสภาพนี้นะ ฉะนั้นรถไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ทุกอย่างใช้ได้หมดนะคะ สภาพดีสภาพเดิม ภายในก็ยังใหม่เอี่ยมใช้งานได้นะคะ ภายในทุกอย่างไม่มีตำหนินะ สภาพเดิมๆขับดีนะ Toyota ทุกรุ่นค่า maintenance ถูกนะโตโยต้าทุกรุ่นค่า maintenance ถูกกำลังขับเคลื่อนดีนะคะ แถมประหยัดน้ำมันด้วยเครื่อง D4D ตัวนี้นะ 319,000 บาทเอาไปแค่นั้นอ่ะ คันนี้เครื่อง D4D ประหยัดน้ำมันแน่นอนกำลังขับเคลื่อนดีสภาพสวย เห็นไหม เห็นไหมว่าราคาโคตรถูกเลย 319,000 บาท แต่ได้สภาพโคตรสวยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ร้อยครับ